มาดูประโยคที่คนอยากรู้อยากเห็น อยากจะใช้พูดในภาษาสวีเดน ประโยคแรกเราจะบอกว่าทำไมคุณถึงไม่บอกอะไรฉันเลย เราก็จะบอกว่า Varför har du inte sagt något? เขียนแบบนี้นะคะ แต่เวลาพูดจะบอกว่า Varför har du inte sagt något? Varför har du inte sagt något? ทำไมคุณไม่บอกอะไรเลย ต่อไปประโยคที่สองจะเป็นบอกว่า เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังทีหลัง เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังทีหลัง แน่นอนค่ะ พอเราได้ยินคำนี้ เราจะยิ่งอยากรู้ใช่ไหมคะ Jag ska berätta sen. Jag ska berätta sen. แปลว่าเดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟังทีหลังนะสองประโยคนี้แน่นอนค่ะ อยู่ในหนังสือพูด Swedish ในชีวิตประจำวันของครูบีเล่มนี้นี่เอง ถ้าใครยังไม่มีสามารถทักสั่งซื้อได้นะคะ ตอนนี้รอบนี้หนังสือรุ่นนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ รีบสั่งซื้อเข้ามาทักที่ใต้โพสต์นี้แล้วก็เพจครูบีบี Bibbi in Sweden แต่สำหรับใครที่ยังเพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้ภาษาสวีเดน หรือยังไม่มีพื้นฐานภาษาสวีเดนเลยนะคะ ซื้อเล่มนี้ค่ะ 1,000 วลีและประโยคจะเป็นภาษาสวีเดน ทักสั่งซื้อ 2 เล่มนี้ได้ที่เพจครูบีบี Bibbi in Sweden ที่เดียวเท่านั้นนะคะ